อัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลทุกวันก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ลีสเจมส์ชี้เกมเยือนหงส์ไม่ง่าย แต่สิงห์วางเป้าชนะทุกสัปดาห์ ลีสเจมส์แบ็กจอมบุกของเชลซี เตือนบรรดาเพื่อนร่วมทีมว่าจะต้องเจอกับบททดสอบสุดหิน ในการเยือนหงส์แดงลิเวอร์พูลในเกมบิ๊กแมตช์วันเสาร์นี้ ทั้งลิเวอร์พูลและเชลซีต่างก็คว้าชัยชนะได้สองนัดเก็บหกคะแนนเต็มตอนออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ และกำลังจะโคจรมาดวลแข่งกันที่สนามแอนฟิลด์รังเหย้าของหงส์แดงลิเวอร์พูลก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติ โดยทางด้านของลีสเจมส์แบ็กของเชลซีได้กล่าวว่า ลิเวอร์พูลอยู่ในระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกมาตลอดหลายฤดูกาลหลัง ดังนั้นพวกเรารู้ดีว่ามันจะเป็นเกมที่โหดหิน พวกเราจำเป็นจะต้องเตรียมความพร้อมอย่างถูกต้องนำความเข้มข้นเหมือนที่ทำมาไปยังเกมนั้น แต่ทีมของพวกเราก็แข็งแกร่งกันมากนะ พวกเรามีนักเตะระดับท็อปอยู่หลายคนในแต่ละตำแหน่ง ดังนั้นเมื่อนักเตะระดับท็อปออกมา มันก็จะมีอีกคนหนึ่งลงสนามไปแทน ซึ่งทำให้การแข่งขันในทีมของพวกเรานั้นสูงมาก ผมคงจะไม่พูดว่าตอนนี้พวกเราไม่ได้กดดันอะไรกันเลย และเราต้องไปทีละนัด แต่ชัดเจนว่าเป้าหมายของพวกเราคือการเอาชนะในทุกสัปดาห์ ทุกคนที่นี่มีความทะเยอทะยานและอยากที่จะได้แชมป์ แต่พวกเราก็ยังต้องทำทุกอย่างแบบช้าๆในช่วงเวลานี้ ลีสเจมส์แบ็คขวาจอมบุกของเชลซีให้สัมภาษณ์ โรเบอร์สันลั่นพร้อมลงช่วยลิเวอร์พูลฟัดเชลซีวันเสาร์นี้ แอนดรูว์ โรเบอร์สันแบ็กซ้ายตัวเก่งของลิเวอร์พูลคอนเฟิร์มว่าตัวเขานั้นพร้อมที่จะคืนสนามช่วยทีมในเกมที่ลิเวอร์พูลจะดวลกับเชลซีวันเสาร์นี้ โดยระบุว่าจริงๆแล้วพร้อมลุยตั้งแต่ก่อนเกมเจอกับเบอร์ลี่แล้ว แอนดรูว์ โรเบอร์สันแบ็กซ้ายคนสำคัญของลิเวอร์พูลยืนยันว่าตนเองนั้นกลับมามีสภาพร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์แล้ว และพร้อมจะลงสนามช่วยทีมในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดบิ๊กแมตช์ที่หงส์แดงมีคิวเปิดรังแอนฟิลด์ดวลกับเชลซีในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ สำหรับแอนดรูว์ โรเบอร์สันนั้นเขาพลาดช่วยทีมในสองเกมแรกของฤดูกาลเนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า แต่ก็สามารถมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมล่าสุดที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านสอยเบอร์ลี่ไปสองประตูต่อศูนย์เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ตอนนี้ผมกลับมาซ้อมได้อย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งจริงๆก็ซ้อมแบบนี้ได้ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์แล้ว หรือหนึ่งวันก่อนหน้าเกมเจอกับเบอร์ลี่ มันอาจจะเร็วกว่ากำหนดหน่อย แต่ผมคิดว่านักกายภาพคงอยากจะกำจัดผมนะ พูดจริง แน่นอนว่าผมโชคดีมากๆที่ตลอดการเล่นฟุตบอลที่ผ่านมา ผมไม่ค่อยได้รับบาดเจ็บ ถ้าเจ็บก็จะเจ็บไม่หนักพักไม่นาน แต่มันก็ใช่ที่ผมถึงกับฝันร้ายเลย ตอนที่ได้รับบาดเจ็บ และก็อยากที่จะกลับมาลงเล่นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ตอนที่กุนซืออย่างเจอร์เก้นคล็อปให้ผมมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมที่แล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมไม่ได้คาดคิด แต่ผมรู้สึกแฮปปี้มากๆ เพราะเมื่อคุณอยู่ในเกม คุณก็อยากจะมีส่วนร่วมและอยากลงสนาม ดังนั้นก็ต้องรอดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในเกมกับเชลซี แต่ผมพร้อมนะ ผมพร้อมมากๆที่จะลงเล่น และหวังที่จะฟิตยาวๆตลอดทั้งฤดูกาล ดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีกล่าว โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวเพิ่งจะจรดปากกาเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลต่อยาวออกไปถึงปี สองพันยี่สิบหก เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยโรเบอร์สันจะรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งเทียบเท่ากับซาดิโอมาเน่ในปัจจุบันเลยทีเดียว ไม่อยากช็อปเพิ่มแล้ว เจอเก้นคล็อปลั่นแข้งลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันมีคุณภาพที่ยอดเยี่ยม เจอเก้นคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลระบุว่าในตอนนี้ตนเองมีนักเตะที่ยอดเยี่ยมไม่ใช้งานเยอะอยู่แล้ว แถมส่วนใหญ่ก็ยังมีสัญญาระยะยาวอีกด้วย จนเหมือนกันกับว่าจะเป็นการใบ้ให้กับแฟนบอลรู้ว่าจะไม่มีการช้อปปิ้งเพิ่มแล้วจริงๆ พร้อมบอกว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นนับเป็นลีกที่เก็บชัยชนะได้ยากที่สุดในโลก เจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลยืนยันว่าตอนนี้ขุมกำลังของตนเองนั้นเต็มไปด้วยนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากพออยู่แล้ว ถึงแม้หลายคนจะมองว่าหงส์แดงยังจำเป็นจะต้องคว้านักเตะหน้าใหม่เข้ามาร่วมทีมเพิ่มอีกก็ตาม จนถึงตอนนี้ลิเวอร์พูลได้มาเพียงแค่อิบราฮิมาโกนาเต้มาร่วมทัพ ในขณะที่พวกเขาเสียขุมกำลังไปจากเมื่อฤดูกาลก่อนไปบ้าง อย่างเช่นจอร์จินิโยเวนาดุมและเซอร์ดันชากิลี่เป็นต้น ซึ่งนั่นทำให้บางคนคิดว่าขุมกำลังของพวกเขานั้นยังไม่แข็งแกร่งมากพอที่จะลุ้นแชมป์ลีก โดยเจอร์เก้นคล็อปได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่า ในวงการฟุตบอลมันมีการให้ความสนใจในเรื่องของการย้ายทีมและการเสริมทัพมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพรีเมียร์ลีกถือว่ามากเป็นพิเศษเลย ผมบอกเลยนะว่าผมเข้าใจว่าทำไมหลายคนถึงสนใจเรื่องแบบนั้นกันเป็นอย่างมาก ถึงแม้เวลาที่ผมให้สัมภาษณ์กับสื่อนะมันอาจจะดูเหมือนกับว่าผมไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ตาม เพราะว่าผมเองก็เป็นแฟนบอลคนหนึ่ง และผมก็รู้สึกสนอกสนใจข่าวเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าทีมนั้นๆอาจจะเซ็นสัญญากับนักเตะคนไหนเหมือนกันนี่แหละ แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือผมไม่ได้สนอกสนใจมากถึงขนาดนั้น เวลาที่มันเป็นข่าวเกี่ยวกับทีมของพวกเรา ผมไม่เคยตำหนิใครเลยนะ ที่สนใจในเรื่องของการย้ายทีมสูงมากๆ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นแฟนบอลทั่วไป กูรูหรือนักข่าว หรือว่าจะเป็นนักเตะหรือผู้จัดการทีมก็ตาม แต่ในฐานะผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลและในฐานะผู้นำของสโมสรฟุตบอลแห่งนี้แล้ว ผมต้องมองเรื่องนี้ด้วยมุมมองที่เหมาะสมอยู่เสมอ ตอนนี้พวกเราก็มีนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากพออยู่แล้ว และหลายคนก็ยังมีสัญญาระยะยาวกับทีมด้วย เราเสริมทัพได้อย่างชาญฉลาดทั้งในฤดูกาลนี้และฤดูกาลก่อน เรามีสภาพแวดล้อมในระดับที่สุดยอด รวมถึงมีสนามเหย้าที่มีบรรยากาศอันยอดเยี่ยมในระดับที่หลายๆทีมต่างก็ต้องอิจฉา พวกเรามีเรื่องในแง่บวกให้คิดถึงตั้งหลายเรื่องอยู่แล้ว เรามีเรื่องที่น่าเพลิดเพลินใจให้คิดถึงอีกหลายเรื่อง แต่สิ่งเหล่านั้นมันรับประกันว่าพวกเราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะหรอ แน่นอนว่ามันไม่มีทางนะนะ ฟุตบอลมันก็แบบนี้แหละ ทีมอื่นๆต่างก็เป็นทีมที่แข็งแกร่ง พวกเขาเป็นอย่างนั้นอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพรีเมียร์ลีก ซึ่งเป็นลีกที่สูสีมากที่สุดในโลก ลีกของอังกฤษเป็นลีกที่คุณจะเก็บชัยชนะได้ยากมากๆ มันเป็นอย่างนั้นอยู่เสมอ และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ประวัติศาสตร์ของสโมสรพวกเรามันพิเศษมากๆ เจอเก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ แฟนหงส์ยังได้ลุ้น โรมาโน่ยืนยัน หงส์แดงยังไม่ได้ปิดตลาดพร้อมเซ็นคนที่ใช่อยู่ ฟาบริซิโอ โรมาโน่ นักข่าวคนดังด้านตลาดซื้อขายนักเตะ เปิดเผยว่าลิเวอร์พูลนั้นยังคงพยายามติดต่อไปยังนักเตะคนต่างๆ และพร้อมที่จะเซ็นสัญญากับแข้งรายใหม่ หากเจอคนที่ใช่ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดนักเตะ หงส์แดงเพิ่งจะเสริมทัพไปเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นในช่วงที่ผ่านมา ด้วยการคว้าอิบราฮิมาโกนาเต้มาจากอาเบไลซิก ด้วยค่าตัวราวๆ สามสิบห้า ล้านปอนด์ โดยถึงแม้ว่าเจอร์เก้นคล็อปจะออกมาส่งสัญญาณ ว่าท้ายตลาดซัมเมอร์นี้อาจจะไม่มีอะไรให้แฟนๆได้ตื่นเต้นกัน เพราะเขาพอใจกับขุมกำลังที่มีอยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ดี ทางด้านของโรมาโน่ก็บอกว่า ตอนนี้เบื้องหลังในถิ่นแอนฟิลด์ก็ยังคงพยายามทำงานกันอยู่ และถ้าหากเจอเป้าหมายที่ใช่ก็อาจจะเซ็นก่อนปิดตลาดวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ โดยทางด้านของโรมาโน่ได้เปิดเผยผ่าน Here We Go Podcast ว่า ลิเวอร์พูลยังทำงานอยู่ในตลาดนักเตะอยู่นะ พวกเขาโทรหาพวกเอเจนต์ หากพวกเขาพบโอกาสที่เหมาะสม ลิเวอร์พูลก็จะเซ็นสัญญากับนักเตะเหล่านั้นได้ ฟาบริซิโอ โรมาโน่ กูรูชื่อดังของตลาดซื้อขายนักเตะให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าทีมของเรานั้นยังควรที่จะเสริมนักเตะรายใหม่เข้าสู่ทีมหรือเปล่า หรือว่าพอใจกับทีมที่มีอยู่ในตอนนี้แล้ว อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพื่อรับชมข่าวของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ